หลายคนคงมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าเจ็บไหมเหมาะกับใครยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเริ่มเอาทำ Ulthera ดีไหมวันนี้เราจะมาให้พี่หมอก๊อตตอบคำถามกันครับ
แต่ว่ามดไม่ไว้รุ่นแล้วนะ
มดยังวัยรุ่นอยู่ครับ
หลายคนครับที่แบบว่าเฮ้ยหน้ายังไม่เห็นหย่อนเลยทำไมถึงรีบทำอะไรอย่างเงี้ยทำตั้งแต่ยังไม่หย่อนดีกว่านะข้อแตกต่างที่สำคัญอันนึงเลยคือ
ครับ
Ulthera เนี่ยเวลายิงเนี่ยเราสามารถมองเห็นชั้นผิวเลย
ครับ
เป็นเทคโนโลยีเดียวที่ระหว่างทำไปดูหน้าจอไปเห็นชั้นผิวระหว่างทำ
อันยองเราอยู่กับพี่ก๊อตที่เก่าเจ้าเดิมครับ alfar ville Clinic วันนี้มดจะมาทำ Ulthera กัน หลายคนคงมีข้อสงสัยใช่ไหมครับว่าเจ็บไหมเหมาะกับใครยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเริ่มเอาทำ Ulthera ดีไหมวันนี้เราจะมาให้พี่หมอก๊อตตอบคำถามกันครับ
แต่ว่ามดไม่ไว้รุ่นแล้วนะ
มดยังวัยรุ่นอยู่ครับ
คือถ้าเลข3เราก็ทำได้
ต้องทำแล้วล่ะพี่ก๊อต ใจร้ายมาก คำถามแรกที่มดได้รับบ่อยสุดก็คืออายุเท่าไหร่เริ่มทำดีพี่ก๊อต
จริงๆมันไม่ได้มี cut point เป็นตัวเลขนะว่าจะต้องแบบอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทำได้ถ้ามีสัญญาณของความหย่อนคล้อยก็สามารถทำได้เลยซึ่งส่วนมากแล้วสัญญาณของความหย่อนคล้อยต่างๆมันจะมาตอนเลข3นี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
หลายคนครับที่แบบว่าเฮ้ยหน้ายังไม่เห็นหย่อนเลยทำไมถึงรีบทำอะไรอย่างเงี้ยทำตั้งแต่ยังไม่หย่อนดีกว่านะ
ครับ น้องพี่กรณ์มว่ากันไว้ก่อนดีกว่าไหม
ใช่คือมันช่วยเรื่องการรักษาและช่วยเรื่องการชะลอด้วยถ้าเรารอให้หน้าเราหย่อนผิวเรายับเป็นร่องไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยไปทำตอนอายุเยอะๆรักษายากนะแล้วสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากกว่าอีก
ครับ ครับ สรุปก็คือเริ่มมีสัญญาณก็เริ่มทำได้ไม่ต้องรอให้เราหน้ายับก่อนนะครับทุกคนคำถามที่2 Ulthera ช่วยเรื่องอะไรครับ
ช่วยเรื่องยกหน้า
ยกหน้า
Ulthera เป็นคลื่นอัลตราซาวด์ที่ยิงผ่านชั้นผิวลงไปเลยไปอยู่บนชั้น SMAS ซึ่งชั้น SMAS จะเป็นเหมือน network ที่ประคองใบหน้าของเราไว้ให้มันแบบยกแต่พอเราอายุเยอะขึ้นมันก็เริ่มจะต้านแรงโน้มถ่วงไม่ไหวแล้วมันก็เริ่มหย่อนลงมาอันนี้สิ่งที่เกาะอยู่บนเหนือต่อมันก็คือผิวหนัง
ครับ
มันก็หย่อนลงมาตามนะครับ Ulthera ก็จะไปซ่อมแซมชั้น SMAS เนี่ยที่เป็นตัวที่ช่วยขึงใบหน้าเราให้ยกเนี่ยให้มันมีการสร้างคอลลาเจนใหม่ทำให้หน้าเรายกกลับมาเหมือนสมัยเราอายุน้อยๆอีกอย่างนึงนะครับนอกจากเรื่องความหน้ายกที่จะได้จาก Ulthera แล้วนะสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมก็คือเรื่อง skin quality จะรู้สึกหน้าใสขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นอันนี้เป็นผลมาจากการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ทั้งในชั้น SMAS และชั้นผิวหนังด้านบนเอฟเฟกต์พวกนี้ไม่ว่าจะเรื่องความหน้าดีขึ้นความยกกระชับมากขึ้นเนี่ยก็จะเห็นผลเต็มที่ที่ประมาณ 2-3 เดือนหลังทำ
ข้อที่3ได้รับบ่อยมากคือ Ulthera กับ Thermage ต่างกันยังไงเราเลือกยังไงพี่ก๊อต
Ulthera จะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ส่วน Thermage จะเป็นคลื่นวิทยุ การปล่อยพลังงานจะต่างกันจริงๆแล้ว Ulthera จะเน้นเรื่องการยกใบหน้ามากกว่าเพราะเนื่องจากมันยิงลงไปในชั้น SMAS โดยตรง Micro Focus Ultrasound ในขณะที่ Thermage จะเป็นคลื่น RF มันจะแผ่ลงไปในทุกๆชั้นข้อบ่งชี้จะต่างกัน Thermage จะเหมาะกับคนที่ต้องการกระชับผิว
อืม
เรื่องการยกหน้าอาจจะสู้ Ulthera ไม่ได้ ถ้าในคนที่มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย พี่แนะนำว่าเป็น Ulthera จะเหมาะกว่า
อัลล่า อ๋อ
แต่ถ้าในคนที่มีปัญหาเรื่องความไม่กระชับของชั้นผิว มีชั้นไขมันที่ค่อนข้างหนา เช่นหน้าใหญ่หน้าอ้วนอะไรเงี้ย อันเนี้ยอาจจะใช้ Thermage
อ่าแล้ว Ulthera กับ HIFU ล่ะพี่ก๊อต
Ulthera เนี่ยเป็น original เทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีแรกของโลกที่เป็นคลื่นอัลตราซาวด์ในการยกหน้านะครับ
อ้าว ครับ
HIFU เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มาทีหลัง จริงๆมันเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เหมือนกัน แต่ว่าความแรงของพลังงานมันอาจจะแตกต่างกันเพราะนั้น HIFU จะออกฤทธิ์ได้สั้นกว่าและเบากว่านะครับ
อืม
ข้อแตกต่างที่สำคัญอันนึงเลยคือ Ulthera เนี่ยเวลายิงเนี่ยเราสามารถมองเห็นชั้นผิวเลย
อืมครับ
เป็นเทคโนโลยีเดียวที่ระหว่างทำไปดูหน้าจอไปเห็นชั้นผิวระหว่างทำ เพราะฉะนั้นความแม่นยำในการรักษาเราจะสามารถแบบเล็งได้ถูกต้องว่าเราจะยิงที่ความลึกไหนในใบหน้าของคนไข้คนนั้น ซึ่งมันไม่เหมือนกันไงแต่ละคน
อืม ครับ
ปัจจุบันมีแค่ Ulthera เพียงอันเดียวที่เป็นแบบ number one ของโลก
อืม
และได้ FDA approve ทั้งในไทยใน อเมริกาในยุโรปที่เกี่ยวกับ lifting indication ต่างๆนะครับ
ก็จริงพี่ก๊อตเท่าที่ทำมาคือ Ulthera ก็คือที่สุดแหละ HIFU ก็ลองลงมาตามราคาซึ่งพี่ก๊อตมีทั้งสองอย่างไหม
ใช่ ใช่ มีทั้งสองอย่าง
เออก็มาลองเลือกกันดู
แต่สุดท้ายแล้วพี่อยากจะย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแม้ว่า Ulthera จะเป็น gold standard หรือเป็น number one ในการลิฟต์หน้าแบบไม่ผ่าตัด แต่ไม่ใช่ว่าทำกับใครก็ได้ skill ของแพทย์ก็สำคัญ เพราะว่าตำแหน่งในการยิงจุดที่จะยกหน้ามันไม่ใช่แบบยิงไปเรื่อยอ่ะก็ในหน้าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย เพราะนั้นอันเนี้ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณหมอแล้วเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เสียไปเนาะ
ความเจ็บ Ulthera ขึ้นชื่อว่าเจ็บ
ใช่ สมัยก่อนเนี่ย Ulthera จะปรับค่าพลังงานไม่ได้ จะ fix ค่าพลังงานมา เพราะมันจะค่อนข้างแบบร้อนเจ็บ แล้วโปรโตคอลในการรักษาจะเหมือนกัน แต่ปัจจุบันอ่ะโปรแกรมใหม่เนี่ยมันจะปรับพลังงานได้หลายเลเวล แล้วก็โปรแกรมที่เรียกว่า
อืม
SPT เคยได้ยินเนาะเขาเรียกว่า Ulthera SPT ย่อมาจาก C Plan Treat ขั้นตอนแรกก็คือสแกนดูหน้าก่อนว่าชั้น SMAS ของแต่ละคนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ plan การรักษาว่าจะใช้กี่ลายใช้พลังงานเท่าไหร่ ใช้ depth ที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็เริ่มรักษา เพราะนั้นเนี่ยเราจะสามารถปรับค่าพลังงานความลึกที่เหมาะสมใน area ที่เหมาะสม ซึ่งเทคนิคนี้จะทำให้ความเจ็บน้อยลงไปเยอะมากนะครับ
อืมครับ
คนไข้ทุกคนพูดตรงกัน แล้วก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาด้วย เพราะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่เจ็บแบบแต่ก่อนแน่นอน โอเค หลังจากที่ได้ข้อมูล in depth แบบสุดๆแล้วตอนนี้พร้อมยัง
หมดพร้อมตั้งแต่บ้านแล้วพร้อมมาก
<laughs> ไปกันครับ ไปกันครับ ลุย ตอนนี้เราก็ แปะยาชา
นอนเลย
นอนรอก่อนนะ 30 นาที
ได้ครับ
เพื่อระหว่างทำจะได้เจ็บน้อยที่สุด
ครับผม
โอเค นอนเล่นไปก่อน น้องมดพร้อมไหม
พร้อมครับ
สำหรับ step ในการรักษาด้วย Ulthera นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่า SPT คือการที่เราเอาหัวอัลตราซาวด์เนี่ยวางไปบนหน้าก่อนเพื่อตรวจดูว่าบริเวณไหนของใบหน้าที่ควรจะได้รับการรักษาเป็นพิเศษ ข้อดีของ Ulthera เนี่ยก็คือเราสามารถสแกนชั้นผิวได้เห็นภาพผ่านหน้าจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ความแม่นยำในการรักษาเนี่ยสูงถูกไหม
คือข้างบนเหรอครับ
ใช่นะมาดูหน้าจอก็จะเห็นเนี่ยเป็นชั้นผิวหนัง
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ที่เห็นเป็นเส้นคู่ๆอย่างเงี้ยคือชั้น SMAS ก็จะได้รู้ว่าบริเวณไหนที่เราจะใช้ความลึกไหนและค่าพลังงานไหนที่จะเหมาะสมรวมถึงจะใช้กี่ลายในการรักษาด้วยเนาะ
อืม
สำหรับของน้องมดก็พี่จะใช้500ลายในการรักษานะครับ
ครับ ครับ
โอเคพร้อมนะเริ่มเนาะ
อืม
เสียงเหมือนกะทิแบบบ๊อบทะเลาะกันที่บ้านเลยจริงๆ
อืม อืม อืมอืม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ยิงเสร็จแล้วทั้งทั่วใบหน้าและเหนียงเป็นไงบ้างชอบไหม เราจะเห็นถึงความแบบเหมือนร่องต่างๆดูตื้นขึ้นนะครับ
ครับ
ทั้งซ้ายและขวาเนาะ เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นแต่อันนี้แค่ประมาณ 20% นะ เห็นเต็มที่ที่ประมาณ 2-3 เดือนหลังทำเพราะว่ามันจะต้องใช้กระบวนการสร้างคอลลาเจนใหม่ในชั้น SMAS นะครับ
ครับคือมดมองกระจกอ่ะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าพอดูในรูปก็เห็นชัดอยู่อะพี่ก๊อตว่ามันแบบ ขึ้นไปอะครับ
แล้วเป็นไงตอนทำระดับความเจ็บ
ถ้าบอกว่าไม่เจ็บเลยก็คงไม่ใช่ มันก็มีบางจังหวะที่แบบนิดนึงใช่แต่แบบมันทนได้ครับแต่ถ้าเทียบก็คือมันเจ็บน้อยกว่าปกติครับพี่ก๊อต
จืดๆใช่ไหม ใช่ โอเค ก็ได้ผลลัพธ์ที่แบบอย่างที่ตั้งใจ รับรองว่าเดี๋ยวอีกประมาณเนี่ยเดือน2เดือนหลังจากเนี้ยก็เข้าที่ละ feel ได้แน่นอน
ครับ
เนาะ เป็นไงมั่ง อันนี้เดี๋ยวฝากให้มดช่วยบอกคนที่ได้ดูคลิปนี้อยู่หน่อยเกี่ยวกับว่าประสบการณ์ที่ได้ทำวันนี้
ครับสำหรับใครที่มีปัญหากังวลเกี่ยวกับความหย่อนคล้อยนะครับมาปรึกษาพี่ก๊อตได้เลยที่ alfar ville Clinic ครับนวมินทร์ City Avenue มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นทุกคนอย่าไปกลัวนะครับแล้วเราสามารถรู้สึกได้เลยหลังทำทันทีแล้วถัดไปเดือน2เดือนเนี่ยมันก็ค่อยๆลิฟต์ขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับเป็นหัตถการที่คู่ควรมากๆเลยครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่า Ulthera จะเป็นเครื่องมือที่ยกกระชับใบหน้าแบบไม่ต้องผ่าตัดที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทำที่ไหนกับใครก็ได้นะครับ เพราะนั้นต้องมีความเชี่ยวชาญรู้ anatomy อย่างดีนะครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ผลการรักษาที่ดีนะครับถ้าใครสนใจก็แวะมาปรึกษากัน เราจะได้ดูประเมินปัญหารูปหน้า แล้วก็รักษาได้ถูกจุดนะครับ